สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ หมูกะทะ โอ้ย คิดอยากเนาะ หมูกะทะ มีแต่หมูสามชั้นเด้อ แล้วก็มีอัน 30 กีบค่ะ ใส่วุ้นเส้นเข้าไปแหน่ โอ้ คือติดหม้อแท้ ท้องฮ้อง หิวข้าว วุ้นเส้นขาดบ่ได้เลยค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง กะหล่ำ กินแบบไม่รีบอะเนาะ กินแบบไม่ต้องรีบ แบบนึง ไปเลยปะ แต่มันคือหยังอะ มาเด้อค่ะ มากินหมูกะทะ รอบดึก หมูกะทะก็มีแต่หมูสามชั้นดีๆล่ะค่ะมีแต่หมูสามชั้น บ่มีอย่างอื่นเลย ปลาหมึกก็บ่ได้ใส่บ่ได้อะไรดอก <laughs> น้ำยังบ่อาบ ไลฟ์สดไปพร้อม อัดคลิป YouTube ไปนำ มาเด้อค่ะ เชิญนอนเชิญนอน ผ่อนเสียงลงก่อน มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า หมูกะทะ แซบแซบ <laughs> เยียวยาได้ทุกอย่าง ใส่วุ้นเส้นก่อนจักหน่อย ร้านนี้เป็นอร่อยนะร้านนี้นะ หมูกะทะ อยู่อำเภอโพนนาแก้วนะคะแต่ว่า ชื่อร้านหมูกะทะหนองคาย ขึ้นฮอดบ้านเลยว่ะ ขึ้นฮอดบ้านเลยแซ่บพร้อม มาเด้อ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  โอ้ยหิว สวัสดีค่ะ หมูกะทะเยียวยาได้ทุกอย่าง แม้แต่อกหักก็เยียวได้ มาเลยจ้ะ มาเด้อ โอ้ แตกใส่หนาซะเนาะ อากาศแบบนี้ต้องหมูกะทะ มันละอยากติดหม้อนะเว้ย หวาดเสียวและหวาดเสียวเหลียวหลัง อ้วนอยู่ หน้าบวมเฮ็ดไข่อึ้งเริงอยู่บ่อ้วนได้จั่งใดเดี๋ยวนี้ กับช้อนทองคำนี่ล่ะบ่มีแต่ไมค์ทองคำร้องบ่เป็น <laughs> ก็ว่ากันไปแล้ววะ เนี่ย จุ่มจ้ำดู30 กีบ ผักใส่หน่อยนึง ใส่วุ้นเส้น จักหน่อยค่อยใส่ผักอีกค่ะ อยากบอ อยากน้ำบอ โอ้ยติดหม้อกะทะ มาค่ะแม่หมูกะทะตอน5 ทุ่มเขาบ่ได้ กินได้หมด เขาบ่ได้อันนั้นดอก วู้วู้ บ่แม่นอัน แต่เซเว่นยังเปิดตลอด24เนาะ แต่ร้านเขาปิด3 ทุ่มดอกค่ะ เพิ่งกินเพิ่งกิน กินข้าวปุ้นมาแล้วบ่อิ่ม กินต่อ เอาอันนี้ใส่ก่อนดีกว่า โอ้ย มาเด้อ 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 เอาอันนี้ใส่นะ ถู วางตั้งโป๊ะเละ มักคือกันบ่ค่ะสามชั้นนะ มักเหมือนกันไหม มีแต่สามชั้นสุดหน่อยอีหยังได้เต็มอันนี้แล้วเนี่ยค่ะสุดหน่อยนี่นี่พูดอะ ชุดเล็ก ชุดเล็กเต็มอันนี้เลยอ่ะ เยอะแหง อร่อยด้วย น้ำจิ้มเลิศแหงแซ่บ มาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อ เอาคือบ่มีความคิดเห็น มามามา ท้องร้อง ต้องจัด อย่าให้มันร้องสิ ร้องเพลง มาด้วยค่ะ แซบได้เนี่ย น้ำจิ้มแซบแซบ ยังบ่อาบน้ำ มาแบบ เอามันก็บ่ขึ้นคอมเมนต์ว่ะ แป๊บนึง มันบ่ขึ้นคอมเมนต์ฮะ หิวเลยมาเด้อค่ะปิดไฟนอนก่อนเด้อจ้ามาค่ะมาค่ะ มากินนำกันเนี่ย แซ่บๆเนี่ย กินแล้วก็นอนมีความสุขหลายเด้ค่ะ กินแล้วก็ต้องนอนโอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เห็นละบัดนี้คอมเมนต์ อยู่ผู้เดียวค่ะ อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวและเดียวดายขออนุญาตนั่งขาสั้นเขาเนี่ยเด้อ เพื่อความมันสะดวกในการนั่ง บางเทื่อมันก็เมื่อย <laughs> นอนกันละบ่ แซ่บแซ่บ มามา มาเดือดบ่ แซ่บ เยียวยาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อร่อยมาก แซ่บแฮง สามชั้นเน้นๆ เขานอนเรากิน สุดยอดบ่ต้องไปถามหมู่ทางใดดอก ไม่มีเพื่อนก็กินคนเดียวได้ ปลอดภัยจากโควิดพุ่นละเด้ เป็นจั่งใดแหน่ทางพุ่น พริกดู เอา พริกพริกพริก แซ่บๆเด้อ หมูนุ่มๆ ใส่ผักเข้าไป ใส่ทางใดดี ใส่ทางนี้ละกัน บ่ต้องอะไรเยอะ ผู้เดียวก็แซบได้ มาเด้อ คักแท้เด้ สุดยอดเลยเนี่ย มาค่ะ มาเด้อจ้า เจ้าว่าหยังเนี่ย เบิ่งดู แซบ อากาศมันดีเด้ค่ะ กินแล้วก็แซบเด้ ดู 30 กีบ ฮ้อนๆ ถ้วยถ้วย เข้ากับความหนาวเย็น แต่วันนี้ไม่หนาวสักเท่าไหร่ค่ะ อากาศดีอยู่ แต่โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ หน้าทรงแปลกๆ มันโทรศัพท์ มันบ่ได้ใส่ไฟ อ้วนนะ อ้วนขึ้นนะ ยังบ่ได้ชั่งน้ำหนักอยู่ ขึ้นจักโลบ่ จะชั่งหัวปอดมันเถอะ <laughs> โทรศัพท์ทางตรงนี่กับทางขวางนี่บ่คือกันเด้ หวาดเสียวและเหลียวหลัง วู้ มาเด้อ ค้างค่ะ ค้างบ่ ค้างไหมคะ ค้างไหมแคะ